สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านสู่ช่องหมอควีนพยากรณ์นะคะวันนี้เรามาตรวจดวงชะตาของชาวราศีพิจิกสำหรับท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกา ถึง 15 ธันวาคมนะคะ หมอควีนจะเปิดไพ่ทำนายดวงให้อ่านไพ่ไปเรื่อยๆนะคะดวงชะตาของท่านโดยรวมเป็นยังไงบ้างมาฟังกันนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่หรือธุรกิจการงานที่คุณหวังไว้วาดฝันไว้เนี่ยนะคะจะประสบความสำเร็จมากถึง 50-70% เลยทีเดียวนะคะคุณจะอดทนมากขึ้นและมีความแข็งแกร่งมากขึ้น คุณฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆหรือปัญหาการเงินอะไรต่างๆเนี่ยที่คุณผ่านพบเจอมาเนี่ยนะคะจะอยู่ในช่วงของการ ที่คุณจะเคลียร์ปัญหาต่างๆระวังจะมีเรื่องขัดแย้งหรือว่ามีเรื่องไม่สบายใจเกี่ยวกับคนใกล้ตัวหรือว่าคุณทำอะไรเนี่ยมักจะมีคนขัดคุณนะคะหรือว่าไม่สนับสนุนคุณ คุณมีเกณฑ์ที่จะทำบุญมากขึ้นแล้วก็สะสมบุญบารมีมากขึ้น เข้าวัดฟังธรรม วิบากกรรมของคุณก็คือนะคะเจ้ากรรมนายเวรที่มาในรูปแบบของลักษณะของคนและโรคภัยไข้เจ็บนะคะปีนี้ถือว่าทั้งปีเนี่ยคุณสะสมบุญเรื่อยๆของคุณไปนะคะจะได้รับข่าวดีบางอย่างนะคะจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ภายในปี 2564 นี้มีเกณฑ์จะได้จับเงินก้อนหรือมีโอกาสนะคะได้ โชคลาภลาภลอยหรือ ทำธุรกิจอันใดเนี่ยก็จะ ดีขึ้นเพิ่มพูนขึ้นนะคะจะมีการขยับขยายธุรกิจการงาน หรือสิ่งที่รอคอยไว้ไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียน การทำงานหรือการยกย้ายงานก็จะมีโอกาสสูงที่จะได้รับข่าวดี ดวงชะตาของคุณเนี่ยนะคะเป็นคนที่ตรงไปตรงมาแล้วก็เป็นคนที่มีความตั้งมั่นมุ่งมั่น ถ้าจะทำอะไรเนี่ยก็คิดจะทำจริงจังแต่ถ้าไม่อยากทำอะไรเลยก็จะไม่ทำเลยนะคะจะเบื่อเบื่อเซ็งๆในบางช่วง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะคุณจะเปลี่ยนโชคชะตาของคุณได้ก็ต่อเมื่อคุณลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง หรือเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนดวงชะตายังไงแก้ไขดวงชะตายังไงนะคะไม่ใช่เราไปแก้ด้วยการแก้ไขกรรมหรืออะไรต่างๆนะคะเป็นการแก้ที่ความคิดเราก่อนความคิดของเราหากเราเป็นคนที่มีความคิด เชื่อว่าเราเนี่ยนะคะ ชีวิตของเราไม่ดีมาโดยตลอดเนี่ยเราควรจะให้ พลังบวกกับตัวเราเองให้ความเชื่อมั่นในตัวเราว่าเราทำได้นะคะและเราต้องแสวงหาเสาะหาโอกาสใหม่ๆเรียนรู้ ลองผิดลองถูกสิ่งใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะจะมีข่าวคราวของการสูญเสียเกิดขึ้น หรือนะคะระวังจะถูกคนเข้ามาหลอกมาชักชวนคุณลงทุนนู่นนี่นั่นแล้วก็จะเสียผลประโยชน์ไปหรือว่าจะถูกคนคดโกงไปหรือว่าถ้าเคยถูกคดโกงมาแล้วก็จะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเรียกว่า เป็นบทเรียนชีวิตของคุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณกระทำสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยหนุนนำดวงชะตาคุณให้คุณเชื่อมั่นคิดดีพูดดีทำดีไปเรื่อยๆนะคะสะสมบุญ ทุกสิ่งทุกอย่างหากเรามีวิบากกรรมเราควรแก้ด้วยตัวเองนะคะไม่มีใครสามารถที่จะมาแก้ไขให้เราได้นอกจากตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนก็คือตัวเรานะคะเราต้องเริ่มลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง คุณมีเกณฑ์ที่จะเดินทางค่ะหรือว่าคุณอาจจะรู้สึกเบื่อที่เก่าๆไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานเก่าคนเก่าๆที่คุณอยู่ด้วยไม่ตอบโจทย์ชีวิตคุณหรือว่าคุณรู้สึกเบื่ออยากจะไปเดินทางเสาะแสวงหาสิ่งใหม่ๆหรืออยากจะไปเติมเต็มชีวิตให้คุณอยากจะไปสร้างอนาคตใหม่ๆคุณมีโอกาสสูงที่จะได้เดินทางช่วงนี้ได้เงินหมุนซ้ายจ่ายขวานะคะแต่ก็มีเงินเข้ามาเรื่อยๆแต่ยังไม่พอจับจ่ายสำหรับคุณนะคุณต้องการมากกว่านี้นะคะมากกว่าที่เป็นอยู่ ดวงชะตาจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแต่จะดีในที่ดีมากๆเลยเนี่ยนะคะที่ดูตามไพ่ก็คือตั้งแต่ช่วงสิงหากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาในช่วงระหว่างเดือนนี้นะคะจะเริ่มมีข่าวดีเข้ามาแล้วแหละให้คุณพอได้ชื่นใจ คุณจะต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดเลยปีนี้ว่าคุณจะลงมือทำอะไรหรืออยากจะทำอะไรเชื่อมั่นในเซนส์ของคุณเองนะคะเพราะหากคุณเก้ๆกังๆลังเลอยู่เนี่ยนะคะให้คุณ ลองคิดทบทวนวิเคราะห์หลายๆครั้งจนกว่าคุณจะเชื่อมั่นแล้วก็ให้คุณตัดสินใจไปเลยอาจจะมีเกณฑ์ต้อง เรียกว่า ออกจากคนเก่าๆนะคะหรือว่ามีความจำเป็นหรือมีความกล้ำกลืนฝืนทนมีการเสียน้ำตาหรือว่าต้องตัดขาด บางคนไปที่คุณรู้สึกว่าทำให้ชีวิตคุณเนี่ย ตกต่ำหรือว่าไม่ดีขึ้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยล้วนใช้เวลาแต่การเงินเนี่ยถามว่าได้ไหมปีนี้จะดีขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนที่บอกช่วงเดือนนะคะให้อดทนค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะเกิดผลสำเร็จจากตัวคุณเอง หมอควีนก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องหมอควีนพยากรณ์กดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยมีความสุขและพบกับราศีพิจิกในปี 2565 ปีหน้าคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ